สวัสดีค่ะทุกคน LuckySecret สองหกเก้า เคล็ดลับความเฮง วันนี้กวางมีประสบการณ์ของตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความเฮงของตัวเลขมาเล่าให้ฟัง คือจริงๆแล้วอะดวงของกวางอะถ้าจะเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคอะกวางไม่มีดวงเลย อันนี้พูดตรงๆเลยค่ะ ปีหนึ่งอะอาจจะ ได้สักครั้ง หรืออาจจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำค่ะ กวางก็เลยไม่ค่อยเน้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเท่าไหร่ แต่บังเอิญว่า มีชุดเลขชุดเลขหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเป็นชุดเลขมงคลเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคและชัยชนะ กวางก็เลยทดลองซื้อซิมเบอร์มงคลนั้นนำมาใช้ ราคาก็สูงอยู่เหมือนกันค่ะ แต่เราก็อยากอยากทดลองกับตัวเองอะว่ามันจริงหรอ กับเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงเรื่องนี้เลย กวางก็เลยทดลอง นำซิมเบอร์มงคลนั้นอะมาใส่โทรศัพท์เพื่อใช้ทั้งเน็ตและโทร ผลปรากฏว่า ได้โชคก้อนใหญ่เลยค่ะ ครั้งแรก ได้โชคก้อนใหญ่จริงๆ และ ช่วงที่กวางใช้อยู่ หกเจ็ด เดือน ไม่เคยพลาดสักรอบหนึ่งเลยค่ะ ได้ตลอด แต่สิ่งที่ ต้องแลก คือ เรื่องของงานของกวางอ่ะจะ drop ลงค่ะ จะได้น้อยลง ตอนช่วงหลังน่ะกวางก็เลยตัดสินใจปล่อยเบอร์นั้นไปให้กับคนที่ชอบด้านนี้ แล้วก็มีให้เขามีดวงในโชคของเรื่องงานไปด้วย ให้เขาเหมาะกับเขาอะค่ะ กวางก็เลย นำซิมเบอร์โทรศัพท์ที่เกี่ยวกับด้านงานของกวางอะมาใช้แทนนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ของกวางจริงๆที่ที่นำชุดเลขนี้มาใช้ แล้วช่วงหลังเนี่ยกวางก็ได้นำเลขเนี้ยให้พี่สาวของกวางใช้ เขาก็ได้โชคของเขาไปอะค่ะ คือเราก็ มาเน้นเรื่องของงานที่เราทำดีกว่า เราก็เลยต้องปล่อยในเรื่องของ ของด้านของโชคลาภนั้นไป แต่อันนี้คือกวางก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะ ให้ให้ใครมาเสี่ยงเรื่องนี้ เพราะพรุ่งนี้ที่นำมาเล่าสู่กันฟังคือ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันที่ทุกท่านรอคอยค่ะ เป็นวันที่ สิบหก สิงหา กวางก็เลย จะมาเล่าประสบการณ์ในเรื่องของชุดตัวเลขเกี่ยวกับด้านนี้มาเล่าให้ฟัง แต่ว่าจะเป็นชุดเลขใดนั้น รอติดตามชมกวางใน LuckySecret สองหกเก้า นะคะ เดี๋ยวกวางอ่ะจะนำเสนอชุดเลขนี้ให้ท่านได้รับทราบกัน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ พรุ่งนี้โชคดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ